ต่อไปขั้นตอนระบายสีนะคะ เดี๋ยวจะมาสอน ระบายสีนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ
การลงสี
ให้เรา กดตรงเลข1ตรงนี้นะคะ แล้วก็กดบวกค่ะ เลื่อนตรงนี้นะคะ ลากลงมาข้างล่างนะคะ แบบนี้ก็วาง แล้วต่อไปนะคะ เราก็กดตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกสีที่เราอยากได้นะคะ ก็เลือกไป สมมติอยากได้เป็นสีชมพูเนาะ ชมพูอ่อนๆ ออกเข้มๆนิดนึง แบบเทาๆนิดนึง นี่นะคะ เราไม่ต้องกดติ๊กถูกอะไรนะคะ เราก็กดตรงนี้ แล้วเราก็กดเลื่อนได้เลยค่ะ อยากได้ใหญ่ได้น้อย ประมาณนี้ แล้วก็วาดไปแบบนี้ก่อนนะคะ ถ้าใครกลัวเลอะนะคะ ก็ให้แบบ กดตรงคาถาวิเศษนะคะ แล้วก็กดไปตรงเส้นข้างในนะคะ มันก็จะไม่เลอะ นี่นะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะไม่เลอะ ถ้าใครแบบระบายสีแล้วเลอะออกขอบนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะไม่เลอะ นี่นะคะ ต่อไปนะคะ กดตรงนี้นะคะ ถ้าจะเอาออก เนี่ยค่ะ ต่อไปขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาทำตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะเอา layer มาข้างล่างก่อนนะคะ มันจะได้แบบไม่ทับเส้น ถ้าเกิดว่าเอาไปข้างบนน่ะ มันก็จะทับเส้นนะคะ ชิป ประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาทำตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะแบบออก เทาๆขาวๆนะคะ ประมาณนี้ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวหนูจะเอาเป็นกระต่ายตัวสีขาวนะคะ ขั้นตอนต่อไป เดี๋ยวก็จะมาลงเงานะคะ ลงรายละเอียด แล้วก็กดเหมือนเดิมนะคะ กดตรงนี้แล้วก็กดเพิ่ม layer นะคะ แล้วก็ เอาลงมานะคะ ให้สุด แล้วก็กดตรงนี้ แล้วเราก็ระบายนะคะ เดี๋ยวจะกดคาถาวิเศษมันจะได้ แบบไม่เลอะออกนอกขอบนะคะ อันนี้คือหนูกำลังลงเงานะคะ นี่ลงความเสถียรดีกว่า แบบนี้นะคะ เสถียรให้แบบมันเส้นมันตรงนะคะ แบบนี้ กดตรงนี้นะคะ รูปมือคนแล้วก็ลากเลยค่ะ อยากได้ความเสถียรเท่าไหร่ปรับเอาเลยนะคะ ตามใจชอบ เส้นมันก็จะแบบดูตึงขึ้นนะคะ นี่ค่ะต่อไปนะคะ เราก็จะมาระบายหางน้องกันนะคะ น้องกระต่าย จะเอาเส้นหยักให้มันแบบ เอาความเสถียรออก แล้วก็ทำมือสั่นไปเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้เส้นหยักแบบนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ บ๊ายบาย